ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดเดินทางมานะครับ มาหยังติพี่น้อง เอฟ ซี เอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับ มา บนปู่คือเก่านะครับเนาะมาทำบุญ ครับมื้อนี้นะครับ อยู่ในวัด ที่แอดเดินทางมานะครับ พี่น้อง ครับมีหมอลำใหญ่นะครับเพิ่นมาแก้บนนำ ครับเพิ่นโชคเพิ่นหมานนะครับเพิ่นเลยมาแก้บน นะครับเพิ่นมาขอเพิ่นมาบนไว้อยู่กับปู่นะครับเนาะ อยู่วัดจอมศรีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็คือสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดก็จะนำตัวเลขแนวทางนะครับ ครับมาบนไว้กับปู่คือกันนะครับเนาะ ครับแอดเพิ่งจะเดินทางมาฮอดเด้อพี่น้องครับเพราะว่า เพิ่งจะเดินทางมาฮอดนะครับก็จังค่อยสิ กราบไหว้บูชาปู่ น้อมสักการะปู่สะก่อนเนาะครับเนาะจังค่อยขอ สิ่งใดที่เราอยากได้นะครับจากปู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาไหว้กราบปู่กันสะก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือปู่องค์ดำนะครับ ที่ มากราบไหว้บูชา มาขอพรนะครับ ครับขอยามใดก็สำเร็จยามนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้พี่น้องเฮามีโชคมีลาภก็สำเร็จคือกันเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับมาขอ บนปู่ไว้นะครับขอให้ลาวพัฒนา ของเซียนนาดีนะครับกับของ อ่า อาจารย์เวียงจันทน์นะครับขอให้เข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็ มาฮอดมาถึงแล้วแอดก็ จะทำพิธีจุดธูปจุดเทียนไหว้ ปู่สะก่อนนะครับพี่น้องที่ขออนุญาตหยุดกล้องไว้สะก่อนนะครับเพราะว่า อ่า ขากล้องก็บ่ได้เอามานำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทาง ของแอดนะครับ ก็เว้าปู่ไว้แล้วนะครับเนาะแนวทางของแอด พี่น้องจงค่อยไปเบิ่งไปชมอยู่ อ่าในรถนำกันกับแอดนะครับเนาะเพราะว่าอยู่นี่นะครับ เพิ่น <coughs> เฮาจะมาโชว์ตัวเลขอยู่หม้องจั่งซี้บ่ได้เพียงแต่ว่าเฮาขอปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับปู่เพิ่นรู้อยู่แล้วเนาะครับเพราะว่าแอด ตัวเลขแนวทางนะครับแอด จำได้แล้วก็บอกปู่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ ธูปเทียนนะครับที่แอดซื้อมาแต่เที่ยวก่อนนะครับก็ยังยังอยู่ ครับก็ยังมีญาติโยมเพิ่น อันนี้เบิดแล้วนะครับพี่น้องที่ที่แอดซื้อมาก็ยัง เทียนขาวก็เบิดแล้วนะครับเพราะว่าโอ้นี่เทียนขาวพี่น้องที่ ครับก็ เบิดยามใดเฮาจังค่อยซื้อมาถวายนะครับ ปู่อีกคือเก่านะครับเนาะ ครับถ้าเขาถ้าแตก ลาวพัฒนามื้อนี้มื้อวันจันทร์เด้อปู่นะครับของอาจารย์เวียงจันทน์กับของอาจารย์เซียนนาดีครับขอให้เขาบนเขาล่างนะครับ อาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับได้ มีเฮนะครับได้มีเงินทำบุญนะครับได้มีเงินกินมีเงินเก็บมีเงินใส่มีเงิน กินเงินท่านนะครับเนาะ พี่น้องที่อาจจะเดินทาง กลับแล้วนะครับหลังจากเข้ามาขอ ปู่นะครับเนาะ ขอพรจากปู่ให้ปู่ซอยนะครับลาวพัฒนา ของเซียนนาดีกับของอาจารย์เซียน ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้องวิซี่ครับเอา ลากลับแล้วนะครับมื้อนี้ก็ หลังจากเดินทางมานะครับมาวัดนะครับวัดสร้างใหม่นะครับพี่น้องวิซี่ เฮาก็มา เดินทางต่อมาหาปู่นะครับเนาะสิ่งใด ที่ดีนะครับเฮาก็มาขอปู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ <coughs> ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <coughs> ครับนี่คือคำ บูชานะครับ หลวงพ่อสำเร็จนะครับที่นั่งอยู่ทางหน้า ของแอดเนาะครับเนาะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นำนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ถ้า ถ้าบูชานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ถ้าบูชาปู่นำนะครับ หลวงพ่อสำเร็จเนาะครับเนาะแอดเดินทางมายามใดก็สำเร็จยามนั้นนะครับเนาะ ขอปู่นะครับ ครับหลังจากเฮาสำเร็จแล้วนะครับเฮาก็มาขอ บนนะครับ มาทำบุญนำปู่อยู่เรื่อยนะครับพี่น้องซี่ครับบ่ว่าสิ จังไดพี่น้องเห็นแล้วนะครับเนาะภาพนี้นะครับก็สาธุไปนำกันครับพี่น้องซี่ ครับสาธุรับเอาพร จากปู่ไปนำกันนะครับหลวงพ่อสำเร็จนะครับปู่องค์ดำเนาะครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับพี่น้อง ครับมามื้อนี้ก็มาพ้อนะครับคณะหมอลำใหญ่นะครับเพิ่นมาแก้บน ครับเพิ่นมีโชคมีลาภกันนะครับเพิ่นมาแก้บนอยู่สถานที่แห่งนี้เพิ่นก็ มาทำตามสัญญาเดี๋ยวอยากจะพาฟังเขาไปเบิ่ง เวทีหมอลำนำกันนะครับพี่น้องซี่ ไปพี่น้องนะครับกราบลาปู่นะครับ ไปพี่น้องซี่ครับ <coughs> ครับปู่นะครับ พระครูเจ้าอาวาสนะครับเนาะเพิ่นอยู่นี่นะครับเพิ่นบอกว่า หมอลำนะครับหมอลำแก้บนนะครับพี่น้อง ตั้งเวทีอยู่นะครับเนาะ เอาถ้าโชคถ้ามันนะครับก็สิพาพี่น้องเฮานะครับ มาแก้บนคือเก่า ครับ มาแก้บนคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเบิ่งแนวทางนะครับของแอดพี เอามาบนปู่ไว้เนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวเลขของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับบนไว้คือกันแต่ว่ายังบ่ได้เห็นตัวเลขเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับยังไม่เห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง <coughs> ถ่ายแคปหน้าจอนะครับพี่น้องซี่ เตรียมตัวแคปหน้าจอนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอนะครับ ครับแนวทางของแอดนะครับเนาะตำลาวนะครับ วันจันทร์ที่สิบสามนะครับ เดือนมกราคม ครับลาวพัฒนานะครับ เลขวินนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้านะครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าวิ่งแปดตัวเดียวนะครับ ครับวิ่งแปดตัวเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจับคู่นะครับศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านี่แหละคือตัวเลขที่แอด เอามาบนปู่ไว้เนาะครับเนาะ ครับก็ขอให้มาสมดัง ใจนะครับสมดังปรารถนานะครับ หาพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่าแอดบ่ได้ลงแนวทางโดนแล้วเนาะครับเนาะเพิ่งจะมาลงนะครับก็คือแนวทางของแอดนะครับเนาะ เลขสี่คู่นะครับพี่น้องเฮาจับเวียนกันเอานะครับ เอาท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ โชคหมานเฮงๆปังๆไปนำกันสวัสดีครับ